มารวมใจหยุดนิ่งๆกันอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้นะจ๊ะในแง่งของการปฏิบัติ จร,จริงๆนั่นแหละก็ทําเพียงแค่ทำความรู้สึกปัจจัยเราอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดในกลางทองเพราะเรารู้จักฐานที่เจ็ดแล้วว่าอยู่ตรงนี้แต่ทําความรู้สึกว่าอยู่ในกลางทองแม้จะไม่ตรงฐานที่เจ็ดพอดีเลยก็ตามอาจจะ ลืมซ้ายหลืมขวาหน้าหลังล่างบนบ้างก็ไม่เป็นไรเอาว่าเอาใจเนี่ยมาทำความรู้สึกอยู่ในกลางเท้าแล้วก็กำหนดบริกรรมมณีมิตรขึ้นมาในใจเพื่อให้เป็นที่ยึดที่เกาะของใจเราบริกรรมมณมิตจะเป็นจุดเชื่อมโยงใจให้มันหยุดมันนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเพื่อให้ใจหลุดพ้นจากความคิด ไปในเรื่องราวต่างๆที่แบบไปแวบ,บมานั้นเพราะฉะนั้นจึงจำเป็นต้องมีบริกรรมอณีมิตรกำหนดขึ้นมากำหนดขึ้นมาเนี่ยเป็นเครื่องหมายที่ใสสะอาบริสุทธิ์ประดุจเพชรลูกที่จรไไนแล้วไม่มีตำหนิเลยกลมรอบตัว กลายดดงแก้วก็ยาสิทธิขนาดก็แล้วแต่ใจเราชอบอยู่ที่กลางทองของเราเนยจ๊ะในตำแหน่งที่เรามั่นใจว่าตรงนี้แหละฐานที่เจ็ดกำหนดบริกรรมในวิตีก็คือการสร้างภาพทางใจได้ว,วิธีง่ายๆสบายๆนึกธรรมดาธรรมดา คล้ายๆกรารนึกถึงสิ่งที่เรารักเราคุ้นเคยที่เราเห็นยันเจนตาจำได้ติดตาติดใจนั่นแหละมาเป็นบริกรรมนิมิตนึกถึงเพชรสักเม็ดหนึ่งโตแค่ไหนก็ได้แต่ว่ากลมรอบตัวไม่ใช่เจริญไนเหลี่ยมกลม ใสใสใสเหมือนกับเพชดนั่นแหละสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันใสยเย็นเหมือนแสงจันทร์นึกอย่างธรรมดาง่ายๆแล้วไปสบายคล้ายกับเรานึกถึงดอกบัวดอกกาลาบแล้วสิ่งที่เราคุ้นเคยนึกธรรมดาไม่ชัดเจนก็ไม่เป็นไร ชัดเจนไม่มากก็ไม่เป็นไรชัดเจนได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อนเพราะวัตถุประสงค์เราต้องการให้ใจนะเนี่ยมาคลาคลียอยู่แถวๆศูนย์กลางกายฐานที่เจให้มาอยู่ตรงนี้ก่อนอยู่ไปนานๆเขาเดี๋ยวมันหยุดเองแล้วก็ประคองใจดวรเกรรมภาวนา ภาวนาในใจโดยเสียงของคำภาวนาดังออกมาจากในกลางทองของเราภาวนาในใจว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังภาวนาโดยไม่ต้องใช้กำลัง คล้ายเป็นเสียงสำนึกลึกๆล,ล,ละเอียดละเอียดคล้ายบทสวดมนต์ที่เราคุ้นเคยดังขึ้นมาเองโดยไม่ต้องใช้กำลังในการท่องให้เป็นเสียงที่ละเอียดเหมือนมาจากแหล่งแห่งความบริสุทธิ์ที่มีพลังแห่งความบริสุทธิ์ไม่มีที่สิ้นสุด มาขจัดหมดละทินของใจเราให้มันหมดสิ้นไปสัมมาหังสัมมาหังสัมมาหัังภาวนาเรื่อยไปจนกว่าใจเราไม่อยากจะภาวนาต่ออยากหยุดใจนิ่งไว้เฉย,เฉย ถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้เราคงไม่ต้องมาภาวนาต่อเพราะคำภาวานาจะใช้ทำเมื่อใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นเราต้องประคองใจให้อยู่กับเนื้อกตัวที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดดังกล่าวนึกถึงบริกรรมนิมิตไปด้วยภาวนาไปด้วยถ้าใครคุ้นเคยกับภาพองค์พระแก้วขาวใส เราจะนึกถึงพระแก้วขาวใสแหนดวงใสๆก็ได้โดยมีวัตถุประสงค์เดียวกันคือเพื่อใจหยุดใจนิ่งๆยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจซึ่งเป็นต้นทางที่จะไปสู่อายตนะนิพพานเรียบประคองใจกันไปอย่างเนี้ยภาวนาไปเลยสบายไแต่อยากกด ลูกในตาไปดูถ้าแล้วรู้สึกว่าหัวคิ้วจะย่นตึงหน้าผากศีษะก็ให้ริบเหยเปลือกตาขึ้นมาสักนิดหนึ่งปุ๊บลือตาแล้วก็รักษาเปลือกตาในระดับนั้นแล้วเริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆส่วนมากมักจะมีอุปสรรคอยู่ สองประการเป็นหลักๆคือฟุ้งกับตั้งใจเกินไปอันนี้จะเป็นหลักมากกว่าการหลับหรือความสงสัยอะไรต่างๆเหล่านั้นเพราะว่าใจเราคุ้นเคยกับการคิดคิดในสิ่งที่เราคุ้นคุ้นจนเคยเคยจนชินเพราะนั้นใจมักจะไปสู่สิ่งนั้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราจรึงต้องบริกรรมภาวนาสัมมาอรังเรื่อยไปหรือเพอเยอะเปลือกตาขึ้นมาสักนิดหนึ่งแต่พอเราหายฟุ้งเราก็เริ่มต้นใหม่หรือตั้งใจเกินไปคือพอเร้ว่าเออเห็นธรรมะแล้วดีมีความสุขเป็นอุปกรณ์ในการศึกษา เรื่องราวความจริงของชีวิตไน้ยินคนนั้นคนนี้เขาเข้าถึงกันเลยอยากเข้าถึงบ้างแต่อยากมากเกินไปตั้งใจเกินไปก็จะทำให้เกิดอาการเกระเงตึงเกร็งสังเกตดอมันจะสภาพใจมันจะทึบตื้อนิ่งๆแต่ไม่ฟุง้ง แต่ก็ไม่มีความสุขมันเตื่อตือ,ตอตันตนเ้วที่เราวางไว้บนน้าตักมันจะกระดกไหลจะยกท้องจะเกร็งแล้วก็มันจะท้อใจเพราะเบื่อต้องพยายามนั่งนิ่งเพื่อจะให้ได้สมาธิอย่างนี้ไม่ถูกหลักวิชานะจ๊ะ แต่ถ่านนั่งนิ่งนุ่มเบาและเกิดความสบายแม้ยังไม่ได้เห็นภาพอะไรก็ตามก็ไม่เป็นทุกข์ใจยังคงรักษาใจนิ่งน่งนุ่นมนมุนม่มอย่างนั้นไปเรื่อยๆแล้วก็มีความรู้สึกว่าเวลามันหมดมันผ่านไปเร็วเหลือเกินและมีบางส่วนของร่างกายเรามันหายไปมือหาย ขาหายตัวหายเป็นต้นนั่นก็แปลว,ว่าเรานั่งได้ถูกหลักวิชาแล้วถูกต้องแล้วพอถึงตอนนั้นก็ให้นิ่งเฉยๆต่อไปจะลืมตาอย่าขยับตัวแล้วก็ไม่ต้องกลัวอะไรบางครั้งก็ตัวยืดบางย่อบาง ใหญ่มัางพองขยายมัง่งหล่นไม่มั่งอะไรเหล่านี้เป็นต้นบนตกจากที่สูงก,จก็จะลืมตาอย่ากขยับตัวไม่ต้องกลัวอะไรบางทีนั่งไปก็มีภาพต่างๆเกิดขึ้นเป็นภาพวิวทิวทัศน์บ้างเป็นภาพอะไรต่างๆที่เราคุ้นเคยบ้างแต่ว่ามันจะเป็นดวงใสๆหรือองค์ละใสๆ ก็อย่าไปรำคาญใจให้ดูไปเฉย,ยๆเดี๋ยวภาพรานั้นก็จะเปลี่ยนไปเองภาพสุดท้ายเมื่อใจหยุดนิ่งในเบื้องต้นก็จะเป็นดวงใสๆอย่างแรกก็ขนาดดวงดาวในอากาศอย่างกลางขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญอย่างยาขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่คนนั้นเป็นต้นแล้ราจใจหยุดแล้วภาพสุดท้ายในเบื้องต้นเมื่อใจหยุดแรกมันจะเกิดอย่างนี้เพราะจะนําภาพอะไรต่างๆที่ผ่านเข้ามาดังกล่าวนั้นให้ดูไปเฉยๆจะภาพน่ารักน่าเกลียดหน้าช่างไม่อยากได้ก็อ,อย่าไปยินดียินร้ายภาพสวยสดงดงามก็อ,อย่าไปยินดี ภาพที่ดูไม่งามก็อย่าไปยินล่ยอย่าไปตกออกตกใจอย่าไปเข้าใจผิดว่ามีมารมามีอะไรต่างๆมาทดลองเราหรือภาพกรรมภาพเวรอะไรต่างๆอย่าไปคิดคือใจตอนช่วงนั้นอย่าไปคิดเรื่องอะไรทั้งสิ้นดูเฉยๆไม่ว่าภาพที่น่าดูหรือไม่น่าดูน่าดูก็ไม่ยินดีภาพไม่น่าดูก็ไม่ยินลาย คือเฉยเฉย,ยทาใจนิ่งเฉยเต็มหน้าที่เป็นผู้ดูที่ดีที่ไม่กํากับเหมือนผู้ที่เจโลกนี้เ,นเห็นการเกิดขึ้นแต่งอยู่แล้วเสื่อมสลายไปของชีวิตของสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลายปาตลอดระยะกาลเวลาที่ผ่านมาด้วยใจจะเป็นปกติแล้วก็ทำใจให้มันเป็นปกติ ไม่เห็นยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเป็นบาคติเห็นแล้วแต่บรรภ,ภาพกราภาพกว่าที่เราอยากได้ก็ยังคงเป็นบาคติเป็นภาพที่ดีสว,สวยงงงามบรรภาพทพบุตรเทพธิดาก็จะไปเข้าใจผิรอตเราไปสวรรค์แล้วก็ดูไปเฉยๆก็อย่ายไปยินดีอะไรแม่เป็นภาพ อะไรที่ใกล้เคียงดวงทำลงปลาก็เฉยๆเป็นภาพที่ไม่ดีดูแล้วน่าเกลียดไม่น่าดูก็ดูเฉยๆเหมือนกันอย่าไปยินอนะไรทำอย่างนี้แค่นี้เท่านั้นแหละลูกทุกคนก็จะกรรมความสําเร็จที่จะเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวการมีภาพเกิดขึ้นภายในใจไม่ว่าเป็นภาพน่ารักน่าชังแปลว่า เรามีสมาธิมาในระดับหนึ่งแล้วถ้าจิตบริสุทธิ์มันก็จะเป็นภาพที่สวยงามถ้าบางส่วนของจิตยังไม่บริสุทธิ์มันก็จะเป็นภาพที่ไม่สวยงามแต่มันก็เป็นเหมือนกระจกเงาส่องสะท้อนในเราเห็นว่าใจเราบริสุทธิ์อย่างไหน เรามีหน้าที่หยุดกับนิ่งดูไปเฉอยๆอย่างนี้ท่นนั้นแหละเดี๋ยวภาพที่น่ารักน่าชังเหล่านั้นมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นภาพที่สดใสสว่างสวัยที่จะนำใจให้ตั้งมัน่นเป็นหนึ่งเป็นเอกคตามีอารมณ์ดีอารมณ์เดียวแล้วก็อารมณ์สบาย งังากกรรมจากบาปอกุศลธรรมและความเห็นถูกจะเกิดขึ้นเกิดขึ้นมาเองเพราะนั้นภาพสุดท้ายมันก็จะเป็นดวงใสในจุดเบื้องต้นของหยุดแรกแล้วหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของหยุดในหยุดหยุดสองหยุดสามหยุดสี่หยุดอ้ากระทั่งนับหยุดไม่ทุวนเข้าไปเรื่อยๆก็จะเห็นไปตามลำดับ นี่คือสิ่งที่ลูกทุกคนจะต้องศึกษาเรียนรู้เอาไว้ดีเพื่อที่เราจะได้นั่งเวลานั่งตามลำพังจะได้มั่นใจไม่กลัวบ้าอย่างที่เขาเล่าลือกันไม่กลัวที่จะเห็นในสิ่งที่น่ากลัวไม่กลัวที่เขาบอกว่านั่งแล้วจะตายไปแล้วไม่กลับหรืออะไรยิ่งกว่าน,นั้นเราจะได้มั่นใจเนี่ยถ้าเราได้ศึกษาเรียนรู้เอาไว้ เหมือนหมองูที่จะจับงูเหา่างูจงอางเนี่ยเขาจะต้องศึกษาเรียนรู้ธรรมชาติของงูพิษอสารพิษนั้นซึ่งไอ้ใครในโลกก็กลัวแต่หมองูรู้วิธีเขาก็ไม่กลัวเขาจะจับงูนั้นได้อสารพิษนั้นได้อย่างสบายๆรูร้วิธีการนี่ก็เช่นเดียวกันถ้าลูกทุกคนรู้วิธีการอย่างนี้แล้ว ความรู้สึกว่านั่งสมาธิแล้วจะเกิดโทษนั้นมันก็จะหมดไปตรงข้ามสมาธินี่แหละจะทำให้เกิดคุณประโยชน์กับเราเพราะจะเป็นจุดเชื่อมโยงใจของเรากับศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดให้เกิดถึงความสุขที่แท้จริงซึ่งเป็นรากฐานแหล่งกำเนิดแห่งความคิดคำพูดและการกระทำที่ดี นำมาซึ่งความสุขและความสาเร็จในชีวิตและในธุรกิจการงานกับการสร้างบารมีของเราโลกจะสันติสุขได้ต้องเริ่มต้นอย่างที่เราก่อนชีวิตในครอบครัวจะเกิดความหมาสุขไม่ขัดแย้งกันก็เริ่มต้นที่หยุดแรกของใจเราก่อนแล้วจึงจะขยายไปสู่สมาชิกภายในบ้านคนบ้านหมู่บ้าน ตำบลอำเภอจังหวัดประเทศประเทศเพื่อนบ้านนาน,นาชาติแล้วก็ทั่วโลกทุกสิ่งดังกล่าวที่ดีนั้นเริ่มต้นจากเราทั้งสิ้นเริ่มต้นจากหยุดแรกที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดทั้งสิ้นซึ่งเราไม่เคยได้ยินได้ฟังได้เรียนรู้มาก่อนนี่เราเป็นสิ่งที่สำคัญ ประหยัดสุดประโยชน์สูงในการสร้างสันติสุขหรือสันติภาพให้เกิดขึ้นกับโลกใบนี้ให้ฝึกหยุดใจนิ่งๆดังที่ได้แนะนำมาตั้งแต่เบื้องตน้นตอนนี้ให้รู้ทุกคนต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบ